เมื่อคอนเทนต์วิ่งเข้าหาครับ จอดรถในบ้านโดนฉีดน้ำใส่ สังเกตด้านนอกประตูรั้วนะครับ ก็จะมีคนเดินมาจ้องๆนะครับ ประตูนิดหน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะฉีดน้ำเข้ามา เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู น้องเป็นเด็กครับ น่าจะอยากเล่นด้วย แล้วก็ถึงจังหวะนะครับ กรี๊ดเข้ามาเรียบร้อย ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดมาดูนะครับ ก็เห็นว่าเป็นเด็กนะครับ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ทีเนี้ยก็นั่งดูกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เจอก็คือ รถโคตรเงาเลยครับ ใช้ Glossy Crazy รถโคตรเงาทั้งสองคันเลยดู คันขวาใช้ Eclipse นะครับ คันซ้ายใช้ Supernova ครับ ส่องเป็นกระจกเลย แล้วเดี๋ยวไปดูน้ำที่น้องฉีดกันนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงการเคลือบ Glossy Crazy Eclipse ไว้นะครับ ก็ทำให้น้ำไม่เกาะนะ มาดูนี่กัน เมื่อกี้โดนน้ำฉีดเข้าไปตรงนี้นะ อันนี้เคลือบไปครั้งเดียวนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว แล้วก็ Glossy Crazy Eclipse เนี่ยไล่น้ำดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำแค่นั้นทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก แล้วก็ย้ำคำเดิมนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Glossy Crazy ทุกตัวผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อผู้ใช้และรถที่เรารักแน่นอน Glossy Crazy Cars Body.